เดินไม่ได้
สวัสดีค่ะโซเชียล
แปลโซเชียลที่อื่น
นี่มาดู มาดูคนคนคนคุยคนเดียวนะ
หรอ ไม่ได้คุยคนเดียวคุยโทรศัพท์
เออ ก็ได้แหละ
หรอ
อ่ะดู
ยังไงดี
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงจะดูทำไมกูให้มึงคุย ตอนนี้อยู่ห้องนะคะ น่าโทรมมากเลย ยังไม่ได้นอนด้วย
โหพี่ว่าอาโซเชียลอะไรแล้วมีโจทย์พี่เลยโดนหรอก
ไฟ ไฟเปลี่ยน
ปวส
เอ้ยคุยกูพูดก่อน
เรื่องเอาโจทย์รางวัลเนี่ย
ไฟไฟ
กูไม่เอาลงหรอกกูกลัวเนี่ย
ไฟไม่ได้เล่นเฟซเดิมแล้วนะสมัครเฟซใหม่แล้ว
ทำไมอ่ะ อ่ามึงก็
กูพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย
เด็กโกนะโอ้
เออ แอดมาด้วยนะ
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ยไปหลุดได้ป่ะพี่ขอร้อง
ไอไอฟ้าหลุดนะคะ
สวัสดีโซเชียลน้องฟ้าโอเคไม่หมูรู้เรื่องโอเคป่ะโอเคป่ะ
มึงอย่าเยอะ โอ
หรอ
โอโอโอหันหน้ามาดิ
ยังไงดีอะตบหรือไง
อันนี้โอ
จะได้เจอกันเลยพรุ่งนี้
จ๋ารูแป้ง รูแป้ง เฮ้ย
ทำไมไม่ตบหรอ
จ๋าซี่รูแป้ง
นี่เอางี้ดีกว่าอยากจบแล้วเว้ยให้กอรับเพื่อนในวีแอดพินบีฟ้ามาเดี๋ยวคุยในวีอะรู้เรื่องเลยอะคำเดียวรู้เรื่อง
อันนี้ไม่มีอะไรทำ เออเห็นคนเลือกคุยโทรศัพท์ เลยอัดโซเชียลให้ดู
ถ้ามันไม่คุยมันก็คือไม่จบเข้าใจป่ะเออให้มัน
ดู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 
add พี่มาเลยเออให้มันคุยเลยเนี่ยยังไงฟ้ายังไงอย่างนี้จบไม่จบอะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่โทรโทรแหละโถควยแม่งไม่รับอ่ะเออมันไม่รับอ่ะเข้าใจป่ะ
ไม่ต้องปัดผมไม่ต้องปัดผมไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้ก้อยมันไม่รับเข้าใจป่ะ
ไปแล้วดีกว่า
บอกดิ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
เป็นเมียไม่ใช่เหรอเป็นเมียมันก็บอกให้ผัวรับสิ
ย